อ่าสวัสดีครับนักเรียนชั้นป หก นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนเรื่องการหาหรมนะครับ หลังจากที่เราเรียนเรื่องตัวประกอบไปแล้วนะครับ ก็จะมาเรื่องการหาหรม หลายคนอาจจะสงสัยว่าหรมคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับหรมกันในภายหลังนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ครับก็คือให้นักเรียนนะครับสามารถอธิบายหลักการหาหรมของจำนวนนับได้สองนะครับหาหรมของจำนวนนับโดยวิธีต่างๆได้นะครับ และสามนำความรู้ที่ได้เนี่ยไปแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ได้นะครับ สำหรับการหาหรมหรือก็คือตัวหารร่วมมากนะครับ เราสามารถหาได้จากสามวิธีนี้นะครับสามวิธีนี้นะครับ คือหนึ่งนะครับ การหา ตัวหารร่วมนะครับ สองนะครับการแยกตัวประกอบนะครับและสามครับการหารนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีแรกเลยนะครับ ตัวหารร่วมมากนะครับ ก็คือหา ว่าตัวใดคือจำนวนที่มากที่สุด ที่ โจทย์กำหนดให้เนี่ยไปหารได้ลงตัวนะครับ ไปหารพวกตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ได้เนี่ยลงตัวนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างนะครับจำนวนนับที่หารสิบหกลงตัวนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับ สิบหก จำนวนนับที่หารสิบหกลงตัวก็คือตัวประกอบของสิบหกนะครับก็จะมี หนึ่งคูณกับสิบหกอ่าได้สิบหกถูกไหม สองคูณแปดก็ได้สิบหกถูกไหมครับ สี่คูณสี่ก็ได้สิบหกดังนั้นตัวประกอบของมันก็คือมีหนึ่งมีสองมีสี่มีแปดแล้วก็สิบหกนะครับ อ่า ถ้าถามหาจำนวนนับที่หารยี่สิบได้ลงตัว ก็คือให้หาตัวประกอบของยี่สิบนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ ห้า สิบและยี่สิบ จำนวนพวกนี้ก็คือตัวที่หารยี่สิบได้ลงตัวนะครับ ถ้าหาจำนวนนับที่หารยี่สิบสี่ได้ลงตัวก็คือหาตัวที่ หารยี่สิบสี่ได้ลงตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสองและก็ยี่สิบสี่นะครับ อ่าดังนั้นตัวหารร่วมนะครับตัวคำว่าตัวหารร่วม ตัวหารร่วมนะครับตัวหารร่วม ของ สิบหก ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตัวเราหามาแล้ว สิบหก ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสี่ เนี่ยมีตัวหารอะไรบ้างนะครับ มาดูกันตัวที่ร่วมนะครับ ตัวที่ร่วมก็จะมีอะไรครับ มี หนึ่ง เห็นไหม ร่วมกัน ได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนปากกาแป๊บหนึ่งนะครับสีนี้มัน บังไปหน่อย เอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ ก็จะมีหนึ่ง เห็นไหมครับ หนึ่งนะครับที่ร่วมกัน มีอะไรตัวไหนร่วมกันเองครับ อ่าเห็นไหมว่ามีสองที่ร่วมกัน อ่าสามใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับเพราะสิบหกกับยี่สิบสามหารไม่ลงตัวนะครับแต่สี่ก็ร่วมกันเห็นไหมครับ ดังนั้นตัวที่ร่วมกันก็จะมีหนึ่งมีสองมีสี่อันนี้คือความหมายของตัวหารร่วมนะครับ ก็คือตัวที่หารได้ทั้งสิบหกทั้งยี่สิบและยี่สิบสี่ได้ลงตัวนะครับ ที่ใช้ร่วมกันก็จะมีหนึ่งมีสองมีสี่นะครับ แต่หรม คืออะไร หรมความหมายมันก็คือตัวหารร่วมมากหารร่วมมาก ของสิบหก ยี่สิบและยี่สิบสี่นะครับ ในบรรดาสามตัวนี้ตัวไหนมากที่สุดครับ อ่าก็คือสี่ใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวหารร่วมมากก็คือตอบสี่นั่นเองนะครับ อ่าอาจจะงงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปครับ อ่าถ้าให้หาหรมนะครับของ หก สิบสองและสิบแปดนะครับโดยวิธีการ หาตัวหารร่วมนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ หก ตัวที่หารลงตัวก็จะมี หนึ่ง สอง สาม และหกที่หารหกลงตัวนะครับ สิบสอง ตัวที่หารสิบสองลงตัวก็จะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกและสิบสอง อ่าอันนี้กลับไปทวนเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ และสิบแปดตัวที่หารสิบแปดลงตัวก็จะมีหนึ่งมีสองมีสามมีหกมีเก้าและสิบแปด อ่าถ้าถามถึง ตัวหารร่วมตัวหารร่วมของหก สิบสอง สิบแปดนะครับ ร่วมกันก็จะมี ร่วมกันก็จะมีหนึ่งนะครับ เห็นไหมร่วมกัน ก็เอามานะครับ สองร่วมกัน ก็เอามาครับ สาม ร่วมกัน ก็เอามาครับ แล้วก็ยังจะมีหก อ่า หก ร่วมกัน ก็เอามาครับ ในเมื่อ หาตัวหารร่วมไปแล้วนะครับ ถามหาหอรมหรือตัวหารร่วมมากนะครับ มากที่สุดก็คือหกนะครับ ก็เลยเอาหกมาตอบเป็นหอรมนะครับ ตัวหารร่วมมากนะครับ สำหรับวิธีนี้ก็คือการหาตัวหารร่วมก่อนนะครับ และดูว่าตัวไหนมากที่สุดในบรรดาของตัวหารร่วม ก็มาตอบเป็นตัวหอรมนะครับ การบ้านสำหรับการหาหอรมโดย วิธีนะครับ หาตัวหารร่วมนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ไปทำการบ้านนะครับ หน้า สิบ หก และ สิบแปด นะครับ หน้า สิบหก และ สิบแปด นะครับ โดยวิธี หาตัวหารร่วมนะครับ ไม่ใช่ตัวประกอบ ตัวหารร่วมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ